สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคยณที่แห่งนี้ครับ ในค่ำคืนนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวความเชื่อ ที่อยู่คู่กับแผ่นดินสยามของเรามาตั้งแต่โบราณกาล เป็นความเชื่อที่ผูกพันอยู่กับ ชีวิตของเราโดยตรง เพราะมันคือเรื่องราวของอาหารหลัก ที่หล่อเลี้ยงคนไทยเรามานับพันปี นั่นคือ ข้าวครับ แต่ท่านผู้ฟังครับ สำหรับคนโบราณแล้ว ข้าวหาใช่เป็นเพียงเมล็ดธัญพืชไม่ หากแต่ทุกเมล็ดนั้น มีขวัญ มีวิญญาณ และมีองค์เทพีผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตรักษาอยู่ ท่านผู้นั้นก็คือ พระแม่โพสพ เรื่องราวที่อาจารย์คงจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้คือ ตำนานพระแม่โพสพ วิญญาณแห่งรวงข้าว และอาถรรพ์ที่จะบังเกิดแก่ผู้ที่ลบหลู่หรือลืมคุณข้าวครับ ท่านผู้ฟังครับ บรรพบุรุษของเรานั้นเป็นชาวนา ท่านรู้ซึ้งถึงความยากลำบาก กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ด ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย ต้องเฝ้ารอคอยฟ้าฝน ด้วยเหตุนี้เอง ท่านจึงมีความเคารพยำเกรงต่อข้าว และเคารพต่อเทพีผู้เป็นจิตวิญญาณแห่งรวงข้าว นั่นคือ พระแม่โพสพ ในสมัยก่อนนั้น ก่อนจะหว่านไถ ก่อนจะเก็บเกี่ยว หรือแม้แต่ก่อนจะตักข้าวสารใส่หม้อ คนเฒ่าคนแก่ท่านจะต้องยกมือไหว้ กล่าวคำขอขมา กล่าวคำขอบคุณ แม่โพสพเอ๋ย ลูกขอข้าวกิน ขอจงมาเป็นขวัญ มาหล่อเลี้ยงลูกหลานเถิด แต่ในยุคสมัยที่ทุกอย่างซื้อง่ายขายคล่อง ผู้คนก็เริ่มหลงลืม เริ่มมองว่าข้าวเป็นเพียงสินค้า ไม่ได้เห็นถึงคุณค่าที่แท้จริง เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชาวนาสองคนอาศัยอยู่บ้านติดกัน คนแรกชื่อตาสอน ตาสอนเป็นชาวนาชราที่ยังคงยึดมั่นในประเพณีโบราณ แกเคารพพระแม่โพสพยิ่งนัก ข้าวที่แกปลูก แกจะดูแลด้วยความรัก เวลาเก็บเกี่ยว หากมีข้าวหกตกหล่นลงบนพื้นดินแม้เพียงเมล็ดเดียว ตาสอนก็จะค่อยๆก้มลงเก็บ นำมาจูบเหนือหัว ขอขมาแม่โพสพเด้อ อย่าได้ถือโทษโกรธลูกหลานเลย ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นหนุ่มรุ่นใหม่ ชื่อไอ้มั่น ไอ้มั่นนั้นเป็นคนหัวสมัยใหม่ มองว่าเรื่องพระแม่โพสพนั้น เป็นเรื่องงมงาย ไร้สาระ โธ่ตาสอน มัวแต่ก้มเก็บข้าวอยู่นั่นแหละ ข้าวมันจะออกรวงได้ มันอยู่ที่ปุ๋ยเคมี อยู่ที่ยาฆ่าแมลงนั่นแหละ ไม่ใช่ผีสางเทวดาที่ไหนหรอก ไอ้มั่นนั้น เวลาที่แกกินข้าว หากกินเหลือ แกก็จะเททิ้งให้หมาให้ไก่กิน อย่างไม่ใยดี เวลาที่แกแบกกระสอบข้าวสาร แกก็จะใช้เท้าเขี่ย หรือบางครั้งก็เหยียบย่ำไปบนกระสอบข้าว โดยไม่รู้สึกรู้สาอะไร ตาสอนได้แต่ส่ายหน้า ไอ้มันเอ้ย มึงอย่าได้ลบหลู่ท่าน คุณข้าวนะมันมีจริง คนที่ไม่เห็นหัวข้าว สักวัน ข้าวก็จะไม่อยู่กับมึง มึงจะต้องรู้ซึ้งถึงคำว่าอดอยาก ไอ้มันได้ฟังก็เพียงแค่หัวเราะ ถ้าข้าอด ตาก็คงอดก่อนข้าแล้วล่ะ แล้วกาลเวลาก็ได้พิสูจน์สัจธรรมข้อนี้ครับท่านผู้ฟัง ในฤดูทำนาปีหนึ่ง เกิดภัยแล้งขึ้น แต่เป็นภัยแล้งที่แปลก นาของตาสอนซึ่งอยู่ติดกันแท้ๆ กลับยังมีน้ำขังพอหล่อเลี้ยงต้นข้าว รวงข้าวยังคงชูช่อ รอวันเก็บเกี่ยว แต่ในนาของไอ้มั่น แผ่นดินกลับแห้งแล้งแตกระแหง ต้นข้าวที่เคยเขียว บัดนี้กลับยืนต้นตาย เหลืองกรอบ เป็นสีน้ำตาลไปทั้งทุ่ง ราวกับว่าสายฝนนั้น ได้เรื่องที่จะตก เฉพาะในผืนนาของผู้ที่มีความเคารพเท่านั้น ไอ้มั่นหัวเสีย แต่ก็ยังคิดว่าเป็นเพราะโชคไม่ดี จนกระทั่งวันหนึ่ง เรื่องที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นก็ได้บังเกิดขึ้น ในยุ้งฉางของไอ้มั่น ซึ่งยังพอมีข้าวเก่าเก็บไว้กินอยู่บ้าง จู่ๆก็มีมอดและแมลงจำนวนมหาศาล มาจากไหนก็ไม่ทรุบไม่ทราบ กัดกินข้าวเปลือกของเขาจนกลายเป็นผุยผง เสียหายไปจนหมดสิ้น ทั้งๆที่ยุ้งฉางของตาสอนที่อยู่ติดกัน กลับไม่มีมอดแมลงแม้แต่ตัวเดียว เมื่อไม่เหลือข้าวจะกิน ไอ้มั่นจึงต้องจำใจไปขอแบ่งปันข้าวจากตาสอน แต่ด้วยทิฏฐิมานะ เขาก็ยังคงไม่สำนึก จนกระทั่งคืนนั้น ที่ทำให้ไอ้มั่นต้องเปลี่ยนความคิดไปตลอดชีวิต ในคืนเดือนมืด ไอ้มั่นนอนไม่หลับเพราะความหิวและความเครียด ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียง แกรก แกรก ดังมาจากในครัว เขาคิดว่าเป็นหนูจึงได้ย่องไปดู แต่ภาพที่เขาเห็นทำให้เขาถึงกับตัวแข็งทื่อ ณที่หม้อข้าวที่ว่างเปล่า ได้ปรากฏร่างของหญิงสาวผู้หนึ่ง สวมสบายสีเขียวสดดังรวงข้าวอ่อน ผมยาวสลวย เธอกำลังนั่งก้มหน้า แล้วใช้สองมือกาบเอาอากาศธาตุที่ว่างเปล่า ใส่ลงไปในกระบุงใบเล็ก และในขณะที่นางกาบนั้น นางก็ได้ร้องไห้ สะอึกสะอื้น ข้าอุตส่าห์มาเกิดเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตพวกเจ้า แต่เจ้ากลับไม่เคยเห็นข้า เจ้าเหยียบย่ำข้า เจ้าทอดทิ้งข้า ในเมื่อเจ้าไม่ต้องการข้า ข้าก็จะขอกลับสู่สวรรค์ ปล่อยให้แผ่นดินนี้ร้างไปจนกว่าพวกเจ้าจะสำนึก ไอ้มั่นได้ยินดังนั้นก็หวาดกลัวจนสุดขีด เขารู้ได้ในทันทีว่าหญิงสาวผู้นั้นคือ พระแม่โพสพ ที่กำลังมาขนขวัญข้าวหนีไปจากเรือนของเขา แม่จ๋า อย่าไป ลูกผิดไปแล้ว ไอ้มั่นร้องลั่น แล้วทรุดตัวลงกราบ สิ้นเสียงของเขา ร่างของพระแม่โพสพก็พลันหายวับไป ทิ้งเพียงแต่กลิ่นหอม ที่คล้ายกับกลิ่นของรวงข้าวสุกใหม่ อบอวลไปทั่วทั้งเรือน นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ตำนานแห่งวิญญาณรวงข้าว นับตั้งแต่วันนั้น ไอ้มั่นก็ได้กลับตัวกลับใจ เขาไปกราบขมาตาสอน และไปกราบผืนดินในนาของตน เขากลับมาให้ความเคารพต่อข้าวทุกเม็ด ดังที่บรรพบุรุษเคยสอนไว้ เรื่องนี้คือกุศโลบายอันชาญฉลาดของคนโบราณครับ ที่สอนให้เรารู้จักคุณค่าของอาหาร ให้รู้ว่ากว่าจะได้มาซึ่งข้าวแต่ละจานนั้น มันต้องแลกมาด้วยความยากลำบากเพียงใด การลืมคุณข้าว การกินทิ้งกินขว้าง การเหยียบย่ำข้าว จึงถือเป็นกรรมหนักอย่างหนึ่ง เป็นการกระทำของผู้ที่ไม่รู้จักบุญคุณ และผลแห่งกรรมนั้น ก็คือในสักวันหนึ่ง ผู้นั้นจะต้องประสบกับความอดอยากอย่างแสนสาหัส สำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ